รดน้ำต้นไม้ค่ะ ต้นไม้จะขอบคุณคุณยายละ ขอบคุณนะคะ ที่ให้น้ำหนู คุณยายคุณยายรดน้ำ นี่คุณยายทำงาน รดน้ำต้นไม้ คุณยายทำงานรดน้ำต้นไม้ ต้นไม้จะได้สวยงาม คุณยายรดน้ำมัน ดีไหมคะคุณยาย นี่คุณยายให้อาหารต้นไม้ <laughs> ยิ้มหน่อยค่ะ ยิ้มหน่อย คุณยายใจดี คุณยายคนสวย ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยจ้า คุณยายคนสวย